ไปดูกันต่อเนื่องเลยตลอดกินโอ้โหผมเนี่ยนะต้องพาไปกินอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ
ค่ะ
เออ
ไป
ขนมที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นขนมลิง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 
เดี๋ยว อะไร
ขนมลิงขนมลิง
ขนมลิงอะไร
ขนมลิงเป็นยังไง
เป็นหนึ่งในส่วนของอวัยวะของลิงไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงชื่อมัน
ขนมตืดลิง หัวลิง
อ่านยากเหลือเกินอยากให้คุณผู้ชมช่วยอ่าน
เหรอ
นิ้วลิง
ไม่รู้ละไปดูกันหน่อย
หูลิง
ขนม
นี่ครับที่ชุมชนบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีท
ปากลิง
ค่ะ
ี่นี่เขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วมีขนมโบราณที่หายากบอกว่าหาได้ที่เดียวเนี่ยที่กำลังกระชอนขึ้นมานี่แหละ
เหมือนไส้กรอกเลยอ่ะคุณ
ตักขึ้นมาจากอะไรเนี่ยจาก
ไม่รู้เหมือนกันตักขึ้นมาจากหม้อ
หม้อ โอ้มีหลายไซส์ด้วยนะ
หลายขนาดแหละเขาบอกว่ามันรสชาติดี
อ๋อปั้นมือไง
ชื่อขนมของมันเนี่ยนะ
คืออะไรอยากรู้
มันค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดหน่อย
ไหนคุณอ่านสิ
เดี๋ยว
<laughs> อ่านแบบ original ไม่ได้
เออ
ขออ่านแบบเลี่ยงๆไปแล้วกัน
อ๋อ ได้
ขนมอวัยวะเพศลิง <laughs> และเป็นเพศชายด้วย <laughs>
ดิฉันว่าไม่อ่านดีกว่า
อ๋อ
ชื่อมันแปลกจริงๆโอ้ไม่น่าเชื่อมาตั้งชื่อมาได้ยังไงก็ไม่รู้
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ชื่ออะไรลองอ่านป้ายดู
เออ
ดูป้ายดีๆแล้วกันว่ามันชื่ออะไร
แล้วอ่านออกเสียงอยู่ในบ้านดู
<laughs> อ่านแบบออกเสียงเบาๆนะอย่าออกเสียงดังเดี๋ยวคนข้างๆจะ
เบาๆค่ะ
ตกใจ
ตกใจ <laughs> เอาละเขาบอกว่าขนมชนิดนี้มีขายเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นก็คือที่บ้านของคุณยายมะลิเคลือบแก้ว
ค่ะ
และคุณป้าตุ่มหรือว่าระวิวันเคลือบแก้วขายมานานกว่า 20 ปีแล้วล่ะได้รับการถ่ายทอดสูตรเด็ดมาจากบรรพบุรุษขนมนี้นะครับก็ใช้ส่วนผสมที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นโดยนำข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวมาโม่เป็นแป้งผสมน้ำเข้าไปก็จะได้สีม่วงๆออกมา
ค่ะ
จากนั้นนะครับก็นำไปลวกในน้ำ แล้วก็ปั้นเป็นแท่งๆนี่แหละอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาคลุกกับมะพร้าวงาและน้ำตาลส่วนชื่อของขนมชนิดนี้โอ้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นไปฟังเจ้าของร้านเขาพูดดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
พอทำเสร็จตรงเนี้ยแถวเนี้ยมันจะไม่มีบ้านจะมีป่าสมแหม
อา
พอทำเราทำแบบว่าลิงมันก็อยู่กับคนอ่ะมันก็คุ้นสนิทกับคนอ่ะนะ
ครับ ครับ
มันก็เข้าไปนั่งเฝ้าเขา
ครับ
มันเฝ้ามันก็เลยเอาไอ้จ๋อของมันออกมาให้เขาเห็น
อาๆๆ
ยายเขาเลยบอกว่าหนูเราชื่อหนูลิงเนาะเป็นมาอย่างนี้แหละ
แล้วขนมเนี่ยมันต้องปั้นต้องทำเหมือนกับไอ้จ๋อของลิงเลย
ไอ้จ๋อของลิงนี่ไงเหมือนแม่ล่า
อ๋อ
<laughs> ฝากถามมาด้วยว่าเหมือนไหมล่ะ
เป็นลิงแสมด้วยนะ
<laughs> ก็จินตนาการเอาแล้วกัน
เป็นลิงอื่นไม่ได้เดี๋ยวจะตัวใหญ่เกินไป
คุณนิวนาวบอกว่าอะไรนะมีหลายไซส์หลายขนาดนะ
ก็ดิฉันก็เห็นมันมีหลายไซส์ไง
นึกว่าชื่อขนมนิ้วลิงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันคือไอ้จ๋อ ของลิง
ไอ้จ๋อ
ลิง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 
คุณยายน่ารักนะ วิธีการอธิบายของคุณยาย
<laughs> เอาละไปที่นี่ชุมชนแห่งนี้เขาไม่ได้บอกว่ามีแต่ขนมนี้อย่างเดียวนะที่เป็นแปลกอย่างอื่นก็แปลกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังขนมนี้
ค่ะ
อะไร
ขนมอี น้ำเยี่ยววัว
<laughs>
ฟังอีกที
ขออีกที
คุณอ่านข่าวแต่ละข่าวเข้ากับใบหน้า
ขนม
น้ำ
น้ำเยี่ยววัว <laughs> มีจริงๆ
นี่คือชื่อเขาเลยเหรอ
จริงๆขนมอีน้ำเยี่ยววัวเขาบอกว่าหน้าตามันจะคล้ายกับบัวลอยแต่มีความพิเศษคือใช้หัวน้ำตาลอ้อยเคี่ยวให้มันมีสีของน้ำ
เดี๋ยวนะ ค่ะ
ขนมเนี่ยค่อนข้างเข้ม
อืม
อืม
แล้วก็เป็นสีน้ำตาล
อา ค่ะ
ค่ะ
โอ้นอกจากนี้ยังมีหลายขนมนะครับไปทานกันได้มีข้าวเกรียบอ่อนไส้มะพร้าวขนมติดคอ
ค่ะ
อืม
ทานไปต้องมีน้ำตามไม่งั้นติดคอยุ่งเลย
ขนมติดคอนี่คือบอกหรือว่าเป็นชื่อขนม
อันนี้ชื่อขนม
ชื่อขนม
อา
อ๋อ
ติดคอแล้วก็ขนมขุยหนูรวมถึงอาหารพื้นบ้านอีกหลากหลายโอ้ยแล้วก็มีนี่แกงคั่วหอยสับปะรดแกงเป็ดกะลาไก่ต้มมะละกอแต่ละ
อ๋ออันนี้อร่อย อา ค่ะ
โอ้โฮ
อย่างไม่เคยทานไม่เคยกินและไม่เคยเห็นนะครับ
ของคาวของหวานเพียบเลย
ย้ำกันอีกครั้ง
ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ
ไปกันได้นะครับที่ชุมชนบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีชุมชนแห่งนี้ก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆครับแต่มันเป็นขนมครกแปลกๆผมเชื่อว่าน่าจะมีชื่ออะไรแปลกๆเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นไปที่ชุมชนแห่งนี้
ค่ะ อันนี้คือขนมครกเหรอ
ค่ะ
ไปดูว่ามันมีอะไรที่มันแปลกๆไปลองทานดูว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรและอย่าลืมมาบอกพวกเรา3คนด้วยนะครับ
เออ ค่ะ